นี่บูชา5 นิ้วใช่ไหมปัญหาคืออะไรรู้ไหมปัญหาคือเวลาส่งเนี่ยค่าไม่เท่าไหร่หรอกแต่เวลาค่าส่งเนี่ยเราโดนอีก100 200อ่ะ
ใช่ค่าส่งอะประมาณ150เหลือเท่าไหร่แล้ว
ประมาณนั้นแหละอ่ะเดี๋ยวผมให้ตามที่ตกลงไว้แล้วกันถือว่าอนุญาตให้ผมอัดวิดีโอได้
ครับขอบคุณครับ
<laughs> อันนี้โอเค
ครับ
ครับขอบคุณครับครับคุณนะ
ครับ ครับพระแบบว่าพวกย่อยๆอ่ะส่วนใหญ่อะเด็กๆแถวบ้านมันจะเอามาแล้วผมก็ดูไม่ค่อยเป็นไงเพราะว่ายิ่งเป็นเต้าล่ออะเมื่อก่อนตอนสมัยเมื่อประมาณ2
อืม อืม
ปี3 ปีที่แล้ว
ครับ
ไอ้เต้าล่อรตทครับผมโดนเก๋ไป50 องค์นะ
ชุดไหนอะชุดโค้ดมุด
โคตรลบอ่ะ
โค้ดลบใช่ไหม
ใช่ครับ
โดนตัวนั้นใช่ไหมใช่ที่เคยที่โทรหาผมปะที่เอามายิงผมองค์ละประมาณ1,300
ไม่น่าใช่ครับเพราะว่าผมอะเอาไปเช็คในกลุ่มพอเอาไปเช็คในกลุ่มเสร็จปุ๊บอะผมยังไม่รู้ว่าแท้หรือเก๊นะแต่ก็คือว่าแอดมินอะซื้อหมดเลย
เออ อ่า สุดท้ายก็โดนรีคืนไหม
เราพระไม่ได้ประกันอยู่แล้วแล้วเราไม่รู้ด้วยว่าเก๊หรือแท้เข้ารับเข้าซื้อหรอใช่ปะล่ะเราก็แสดงสปิริตเราก็รับผิดชอบ